ช่วงเล่าข่าวชาวตรัง
คุณผู้ฟังค่ะในช่วงของเล่าข่าวชาวตรังนะคะเรามีเรื่องของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะคุณผู้ฟังนะคะนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ได้ลงพื้นที่จังหวัดตรังของเรามาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองค่ะคุณผู้ฟังค่ะพร้อมโดยท่านอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นายวิชิตศรีสุวรรณและคณะผู้บริหารในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาพื้นที่จังหวัดตรังมาตรวจราชการมาติดตามงานตามนโยบายและก็มาเป็นประธานในพิธีส่งมอบต้นพันธุ์สะตอตรังหนึ่งให้กับเกษตรกรเพื่อเอาไปปลูกเป็นการสร้างรายได้มีการเยี่ยมชมแปลงเพาะพันธุ์สะตอตรังหนึ่งไปชมอ่างเก็บน้ำสถานที่ท่องเที่ยวศูนย์วิจัยผืนส่วนตรังไปชมบูธการแสดงผลิตภัณฑ์ผลผลิตทางการเกษตรของสหกรณ์กลุ่มอาชีพในสังกัดของสหกรณ์และก็พบปะกับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนำลูกหลานเกษตรกรกลับบ้านสานต่ออาชีพการเกษตรก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังของเราท่านขจรศักดิ์เจริญโสภานะคะพร้อมพี่น้องประชาชนเกษตรกรในพื้นที่รวมให้การต้อนรับไปกันที่ศูนย์วิจัยพืชสวนตรังที่ใหม่ฟาดซิเกานูละค่ะและก็ที่นี่รัฐมนตรีช่วยเกษตรนะคะท่านก็ได้มอบต้นพันธุ์สะตอตรังหนึ่งให้กับผู้แทนสหกรณ์การเกษตรและกลุ่มเกษตรกรมอบใบรับรองแหล่งผลิตพืช GAP นะคะที่ได้มาตรฐานนะคะเกษตรอินทรีย์และก็บอกว่าโครงการกระจายพืชพันธุ์ดีสะตอตรังหนึ่งให้กับคนที่ใช้ประโยชน์ก็เป็นโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาการขาดแคลนพืชโดยการขยายการผลิตตอนสะตอพันธุ์ตรังหนึ่งเนี่ยให้กับสมาชิกสหกรณ์การเกษตรกับกลุ่มเกษตรกรแต่ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการประกอบอาชีพเป็นคนที่สามารถผลิตจำหน่ายพันธุ์พืชที่ได้รับการรับรองจากกรมวิชาการเกษตรซึ่งกรมวิชาการเกษตรนี่เขาวิจัยสะตอพันธุ์มาตั้งแต่ปี 2540 และก็ขึ้นทะเบียนเป็นพันธุ์แนะนำของกรมวิชาการเกษตรภายใต้ชื่อสะตอตรังเพราะลักษณะมันโดดเด่นค่ะทั้งผลผลิตทั้งคุณภาพคุณผู้ฟังฟักเรียวยาวตรงนี้ค่ะเม็ดใหญ่ไม่มีกลิ่นเหม็นมากนะคะคุณผู้ฟังตอนเตียค่อยสะดวกสมัยก่อนตอนต่อแต่ละตอนแม่เจ้าปะคุณว่างยีได้กินมาทักตีนะคะคุณผู้ฟังบางทีก็ปล่อยแห้งตายค่ะตอนเราไม่มีปัญญาปีนขึ้นไปเก็บแต่สะตอพันตรังนึ่งแก้ปัญหานี้ได้นะคะคุณผู้ฟังและกระศูนย์วิจัยพืชสวนตรังกบูรณาการรวมกับสำนักงานสหกรณ์จังหวัดตรังสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์จังหวัดตรังทำโครงการกระจายพืชพันธุ์ดีสะตอตรังนึ่งให้กับผู้ชายเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนพืชนะคะมี6สหกรณ์มีกลุ่มผลิตสะตออีกกลุ่มหนึ่งสมาชิก60รายและก็พบกับผู้แทนเกษตรกรรุ่นใหม่เป็นลูกหลานเกษตรกรที่ลบบานมาสร้างต่ออาชีพการเกษตรในพื้นที่จังหวัดตรังไปเยี่ยมชมนิทรรศการนะคะและก็ผลผลิตทางการเกษตรนะคะคุณผู้ฟังนี่ก็เป็นการลงพื้นที่ของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดตรังของเรา